อย่าลืมกินยาด้วยนะแม่ มาเดี๋ยวช่วย
โอ้ย อืม
เป็นไงบ้างครับดีขึ้นไหม
อืม ก็ดีขึ้นแหละ แกไม่ต้องกลัวว่าแม่จะตายไวหรอก แม่อยู่ทนเหมือนไอ้เจ้าพัดลมตัวนี้แหละ
ก็จริงนะแม่ พัดลมตัวนี้เห็นมาตั้งแต่เด็ก เดี๋ยวนี้ก็ยังพัดเย็นดีอยู่เลย แล้วยิ่งใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย เวลาออกไปทำงานแดดร้อนๆแทบไม่กล้าบ่นเลย
อืม
กลัวพัดลมบ้านเราจะไม่เย็น งั้นแม่นอนต่อนะครับ
อืม
เดี๋ยวโยไปทำงานก่อน
จ้ะ
อย่าลืมกินยาล่ะ
ไปดีมาดีนะลูกนะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาหมอกันนะ แม่จะได้พ่นยา โยได้เงินมาแล้ว
เก็บเงินไว้ใช้อย่างอื่นเถอะลูก แม่กินยาที่หมอให้มาเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกแม่ เงินแค่นี้โยหาใหม่ได้ แม่นอนต่อเถอะนะ เดี๋ยวโยไปอาบน้ำก่อน
อืม
เอ้า มาไงอะ
ความคิดถึงหอบมา เหนื่อยไหม
นิดหน่อย นั่งพักก่อนเปล่า ทำงานพอดีเลย
อะไรเนี่ย แผลเต็มไปหมดเลย
แผลแค่นี้ ไม่ตายหรอกนา
แกเนี่ยนะ ทำอะไรไม่ค่อยจะระวัง
แล้วเป็นไงงานที่กรุงเทพอะ
ดีนะ แล้วรอบเนี้ย ฉันสั่งกับไฟ แอล อี ดี มาฝากแกเยอะเลย
ทำงานกับบริษัทให้แสงสว่าง นี่ก็ดีนะ
อืม
แกกลับบ้านทีไรอะ ก็เอาแสงสว่างมาฝากฉันกับแม่ตลอดเลย บางที ฉันก็อยากเป็นแสงสว่างให้แม่บ้างเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ เป็นได้แค่หิ่งห้อยว่ะ
แกมาทำงานบริษัทเดียวกับฉันไหม ที่ไบโออ่ะ เจ้านายก็ใจดี แถมยังมีสวัสดิการด้วย เงินเดือนอ่ะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ แถมยังมีพักร้อนให้กลับบ้านด้วย
แกก็รู้ ว่าฉันไปไหนไกลจากแม่ไม่ได้อะ
แกทำงานไม่หลับไม่นอน ฉันกลัวว่าเงินที่หามาเนี่ย จะได้เอามารักษาแกก่อนนะสิ ครั้งเนี้ย เชื่อฉันเถอะ ลองไปสมัครงานดูก่อน ถ้าโชคดีเขารับขึ้นมา จะได้เก็บเงินไปรักษาแม่ไวๆไง
ฉันขอบใจแกมากนะทัน ที่เป็นห่วงฉันอะ แต่ฉันว่า คงต้องไปถามแม่ดูก่อนอะ
แม่แก เป็นคนมาบอกฉันเอง ว่าให้ชวนแกไปทำงานที่กรุงเทพด้วย
อ้าวเหรอ
แล้วอยู่นู่นน่ะ ฉันก็ไม่ได้อยู่ร่วมห้องกับใคร งั้น แกมาอยู่ห้องเดียวกันกับฉันละกัน
ไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้ อาจจะโดนบ้าง บางเวลา ค่าที่พัก ค่าน้ำ แล้วก็ค่าไฟ
ไปเลย แต่ถ้ามีแกอยู่ข้างอ่ะ ฉันก็พร้อมออกเดินทางแล้วแหละ ขยันอีกแล้วนะแม่
อ้าว ลูก
โยบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องทำอ่ะ
ให้แม่ได้ออกกำลังกายบ้างเถอะ ว่าไง
เมื่อกี้ไปเจอทันมา ทันก็เลยชวนไปทำงานด้วย
ไปเถอะลูกแม่อยู่ได้ คนเก่งอย่างโยนี่นะถ้าใครได้ไปเป็นลูกจ้างเนี่ยโชคดีที่สุดแล้วไปลองสมัครดูนะอย่าทิ้งโอกาสดีๆนะลูก
แต่แม่ต้องสัญญานะ ว่าจะดูแลตัวเองดีๆอ่ะ
จ้าแม่สัญญาแม่ดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
โอเคหายห่วงแล้ว
อืม
งั้นเดี๋ยวโยไปอาบน้ำก่อนนะ เหนียวหมดแล้ว
จ้าไปเถอะ แม่จะจับ เนี่ยลูก
อันนี้ไม่ต้องหมุนใส่เปิดมา สว่างเลย
ตรงไหนก็ได้ ทำไมถึงต้องติดเยอะแยะขนาดนี้ล่ะลูก
แม่รู้ไหม ว่าหลอดไฟเนี้ยเป็นหลอดไฟฟอกอากาศ แม่จะได้หายใจสะดวกไงครับ
อ๋อ ไม่น่าช่วงนี้นะแม่หายใจสะดวกมากขึ้นเลยลูก
อีกอย่าง แม่เคยบอกว่าแสงไฟจะทำให้บ้านไม่เหงา
อืม
โยก็เลยติดไฟเยอะๆเวลาโยไม่อยู่ แม่จะได้ไม่เหงาไงครับ
อืมขอบใจมากลูก อืมชื่นใจจังอืม ไปไปนอนได้แล้วลูกพรุ่งนี้ต้องเดินทางแต่เช้า ไป
สวัสดีครับ เอาของมาส่งครับพี่ ได้พี่
เชิญนั่งค่ะคุณโยธิน
ขอบคุณครับ
คุณรู้ใช่ไหมว่าบริษัท BIOENERGYS ทำเกี่ยวกับอะไร
ครับผมรู้ว่าบริษัท BIOENERGYS ทำเกี่ยวกับไฟฟ้าให้แสงสว่าง โดยเฉพาะไฟ แอล อี ดี แล้วก็ พัดลมที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่บ้านผมก็ใช้ของไบโอนะครับเป็นพัดลมตัวเก่าๆที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ ไฟไล่ยุงและแมลงผมโตมาของสิ่งนั้นเลยครับ
ฉันเห็นว่าคุณทำงานรับจ้างมาแล้วหลายอย่าง ที่สำคัญ คุณดูแลแม่ที่ป่วยด้วยใช่ไหม
ครับ ผมอยากหาโอกาสที่มั่นคง จะได้มีเงินไปรักษาแม่ครับ
เป็นไง
ทัน
ฉันได้งานแล้ว เฮ้ย จริงอ่ะจริงดิเฮ้ยดีใจด้วย โอ้ย
อืม พี่ชอบ คนที่มีความรับผิดชอบ คนที่เก่งไม่จำเป็นที่จะต้องมีวุฒิสูงเสมอไป แต่ที่สำคัญต้องมีใจที่อยากจะทำงาน แล้วคุณก็มีสิ่งนั้นค่ะ พรุ่งนี้มารายงานตัวกับฝ่ายบุคคลนะคะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เลี้ยงข้าวเลยนะ
เออเดี๋ยวทำของอะไรให้กิน
นี่คุณจะรับใครเข้ามาทำงาน คุณจะไม่ให้ผมช่วยตัดสินใจบ้างเหรอ
เรื่องการจ้างคน มันเป็นหน้าที่ของฉัน
พรุ่งนี้โยได้เริ่มงานมาได้แล้วนะแม่ เป็นไงเหงาไหม
ไม่เหงาเลยลูก ตั้งใจทำงานนะลูกนะ ไม่ต้องห่วงแม่อ๋อไฟอ่ะที่โยติดไว้ให้แม่นะนะ สว่างทั่วบ้านเลย ขอบใจมากนะลูก
ครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับแม่ ฝันดีครับ
อ่ะ เสร็จแล้ว
อืม หอมจัง
ชิมดูอร่อยนะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยจริง
บอกแล้ว
ฉันขอบใจแกมากนะทัน ที่พาฉันมาไกลขนาดเนี้ย
ฉันรู้ว่าแกเป็นห่วงแม่ แต่แกก็มีความฝันของแก มีเป้าหมายต้องทำ ฉันก็แค่อยากอยู่ข้างๆ เวลาที่แกกำลังทำตามความฝัน ก็แค่นั้นแหละ เฮ้ย เป็นไรบ้างเนี่ย
ฉันรู้สึกอุ่นใจจริงๆนะ ที่มีแกอยู่ข้างๆอ่ะ
แกไม่ต้องเก่งคนเดียวไปตลอดก็ได้ ยังไงแกก็มีฉันข้างๆ มาม่าอืดหมดแล้ว กินก็เลอะเทอะ กินได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะ อืม อืมยังไม่เอา <laughs> หกหมดแล้ว
นาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มารายงานตัวใช่ไหม
ครับ
พี่ชื่อมาวิน เป็นผู้จัดการดูแลโกดังนี้ ยินดีต้อนรับนะ
ขอบคุณครับ ผมชื่อโยธินนะครับ
ไปดูงานในโกดังเหรอ ที่นี่เราอยู่กันแบบครอบครัว ทำงานหนักก็จริง แต่ก็ไม่มีใครทิ้งใคร อ๋อ แล้วถ้าสงสัยอะไรเกี่ยวกับงานเนี่ย ถามกันได้ตลอดเลยนะ
อ้าว หน้าคุณนี่หว่า เมื่อวานเห็นมาสมัครงาน วันนี้ได้ทำงานเลยเหรอวะ เด็กเส้นหรือเปล่าวะเนี่ย
คนงานที่นี่ จะเข้ามาง่ายหรือยาก มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่ทำงานดีหรือเปล่า สำคัญกว่า
จริงจังไม่ได้นะผู้จัดการก็แค่แซวเล่น ก็เมื่อวาน เห็นกระโดดดีใจกันกับไอ้ธันวา ก็นึกว่าเป็นแฟนกันสิ
อ๋อ ผมก็แค่ดีใจที่ได้งานนะครับ ก็เลย
อืม เหมือนไม่ใช่แฟนกันเลยเนาะ
เช้านี้ไม่มีเอกสารที่ต้องรีบส่งเหรอครับ
เอกสารแผนกผมอะ มีเยอะแยะครับ แต่วันนี้ก็แค่มาทักทายน้องใหม่ ไม่ทำให้ผมเสียเวลางานหรอกครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมอะก็ต้องตั้งใจทำงาน เพราะว่า ผมอะ ไม่ได้มีเจ้านายมาคอยดูแลแบบเหมือนใครบางคนไง
ไปดูงานในโกดังกันต่อครับ โกดังอยู่ฝั่งนี้ ส่วนการขนส่งเนี่ยมีหลายขั้นตอนนะ
เอ้าพี่ แรกๆอาจจะงงหน่อย แต่มีอะไรถามผมได้ตลอดเลยนะ
แต่วันเนี้ย ฝนเหงาหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยว พวกเราจะออกไปข้างนอกกัน
อ่ะอ่ะห่วงใยกันแบบเนี้ยไม่ได้มาเล่นๆละมั้งพี่คนเนี้ย
ไหน
ที่นี่ไม่ใช่ที่หรูหรา แต่ถ้ามีใจซื่อสัตย์ แล้วก็ตั้งใจ เจ้านายจะเห็นเอง เชื่อพี่
เข้ามาใหม่เหรอ
สวัสดีครับผมชื่อโยธินนะครับ
หน้าตาน่าจดจำดีนี่ เดี๋ยวเราคงได้พบกันบ่อยๆนะ
ครับคุณอาจ น้อง เพิ่งเริ่มงานวันแรก
อ๋อ
ผมดูแลให้อยู่ครับ ไปทำงานก่อนเถอะ
ขยันเหมือนเดิมเลยนะ สมกับที่คุณหนุ่ยชมให้ผมฟังบ่อย
ขอบคุณครับ ผมแค่ทำตามหน้าที่ ให้ดีที่สุด
ๆเออ ถ้าผมมีอะไรให้ช่วยนอกเหนือจากหน้าที่อะ มาวินช่วยผมหน่อยได้ไหมล่ะ
ถ้าเป็นงานในโกดัง ผมเต็มที่ครับ แต่นอกเหนือจากนั้น ผมไม่ค่อยถนัดครับ ขอโทษนะครับ ผมขอตัวไปทำงานก่อน
อ้าวน้องใหม่กินข้าวคนเดียวเหรอวะ ระวังจะเหงาเอานะ
ครับพี่ เพิ่งมาใหม่ยังไม่ค่อยรู้จักใครเลย
นี่ ถ้าอยากอยู่ดีมีสุขกันนะ ก็อย่าไปสนิทกับมาวินให้มันมากนะ เขาอะขยันจริงแต่เรื่องอื่น ก็เยอะเหมือนกันนะ
เรื่องอื่น
ไอ้มาวิน มันเป็นลูกรักคุณหนุ่ย ทำอะไรก็ดูดีไปหมด แต่บางทีมันก็ทำเกินหน้าเกินตาเจ้านายผู้ชายไปหน่อย
โยธิน พักเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวพี่พาไปดูของที่ต้องเช็คสต็อก
อ้าว ลูกพี่มารับแล้วเว้ย ไอโยธิน มึงก็ขยันขยันเลยนะ จะได้เลื่อนขั้นไวๆเหมือนคนแถวนี้
ผมอยากขอโยธินมาไว้ที่ฝ่ายจัดซื้อ ผมต้องมีคนไปช่วยงาน
ถ้าคุณอยากได้พนักงาน ฉันจะรับมาให้
แล้วงบที่ผมขอไป นี่คุณยังไม่อนุมัติอีกเหรอ
งบที่คุณขอมา ฉันว่ามันมากไป ฉันไม่อนุมัติ
ไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ คุณจะไม่ให้สิทธิ์ผมเลยหรือไง รอวันที่ผมมีอำนาจมากกว่านี้ก่อน ผมการหนี โดยเฉพาะลูกรักของคุณนะ ผมจะไม่เก็บไว้ให้เกะกะลูกตา
ทัน ฉันจะตั้งใจทำงาน ไม่ทำให้แกเสียหน้าแน่นอน
ที่เนี่ยงานเยอะ แต่ก็ยังดีนะ ที่เรามีหัวหน้างานดีๆอย่างพี่มาวิน
ใช่ พี่มาวินอ่ะ เขาเท่ตรงที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่คน ก็เคารพกัน ถ้าเราทำได้สักครึ่งของแกอะ ก็ดีนะ
แต่มันก็มีคนเมานะ ว่าพี่มาวินนะ แกเป็นคนโปรดของคุณหนุ่ย บางคนก็พูดไปไกลเลยว่า อาจจะ
ชู้สาว
อืม แต่ฉันน่ะก็ไม่ได้เชื่อหรอก ฉันอยู่ที่นี่มานาน แต่ก็ ไม่เคยเห็นว่าพี่มาวินแกจะมีทีท่าแบบนั้นนะ แก ให้เกียรติคุณหนุ่ยจะตาย แล้วก็ ทำงานตรงไปตรงมามากด้วย
ถ้าพี่มาวินโดนเมาส์แบบนั้นน่ะ ฉันว่า อีกไม่นาน เราคงโดนเมาส์เหมือนกันนะ
ทำไม กลัวเหรอ
ฉันจะกลัวทำไม สิ่งที่แกทำให้ฉันอ่ะ ก็มีแต่ความปรารถนาดีทั้งนั้น เมืองทั้งเมืองอ่ะ ฉันก็รู้จักแกอยู่คนเดียว
พูดจาดีแบบเนี้ยอยากได้อะไรปะครับ
แกคงรู้แล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ อาจจะเจออะไรหนักกว่านี้อีกนะ แต่ ไม่ว่ายังไง เราจะผ่านไปด้วยกันนะ โอเคไหม
อืม สัญญา
ฉันจะเดินทางไปต่างประเทศหนึ่งอาทิตย์ และฉันจะมอบหมายงานให้
ถึงขั้นต้องมอบหมายเลยเหรอ คนอื่นก็คงทำได้มั้ง คงคิดว่าที่นี่เป็นทุ่งดอกลาเวนเดอร์สินะ
มาวิน ช่วงที่ฉันไม่อยู่
ผมอยู่บริษัทนี้ก็จริงนะ แต่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรพวกนี้หรอก อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน จะรีบกลับไปนะคนกระจอกอย่างแก ไม่มีสิทธิ์มาปฏิเสธฉันเว้ย